ไปแล้วไปแล้ว ไปเจอกัน
สับโดดอีกแล้วครับพี่น้องครับสับโดดอีกแล้ว
พิษเหลืองวะ
นี่อย่างติดเหลือง
นี่ ไปลองข้ามหัวก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
บายบาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราเดินทางออกจาก
ถึงมาน้อยแต่ก็100%
จุดรวมพล ลานพระใหญ่ บ้านดอนกอง
ไม่ยอมออกก่อนรถใหญ่นั่นแหละออกยากเลย
โอ้โหรถติดเป็นแถวเลยครับ
รถนั้นเบรกติด ทำยังไงวะ ตี
เบรกติดก็ไปงัดออกแล้ว
นั่นมันเอากุญแจไปแล้ว ดูกันดูกันครับ เมื่อเช้าผมก็
มี6ล้อ ขัดข้องคันหนึ่งครับผมเบรกติด
ติดเบรก บอกให้จอดรถอยู่นู้นแล้วก็ขี่รถมาด้วยกัน
จอดรถอยู่ไหน
จอดรถอยู่สามแยกนั่นไง ทางหลวงไง
ไม่รู้ว่าใครมาถึงก่อนกันเนี่ยนะ
เอาแล้วใครมาถึงก่อนสุด
เจ้าของแหละ
ใคร
พี่เหี่ยวเลย พี่เหี่ยวมาถึงก่อนวุ้นอีกแต่คนที่บอกว่าไม่มานะมาก่อนเขาน่ะ
เอาเรามาถึงก่อน
ยี่ก็ตอนอยู่ปั๊มนี่
เอาเจ๊บุญเพิ่งถึง
แม่น
นึกว่าจะไปรออยู่ไหนก่อน
บอกวุ้นเพิ่งถึงนี่นะ
นี่ครับรถติดเลยครับรถติดเลย
เดี๋ยว
เบรกติด ไปไม่ได้
ขั้นใด
มี6ล้อคันหนึ่งเดี๋ยวลงไปดูก่อน
สว่างไม่เป็นไร
ไหนคันไหนคันนี้เหรอ
เดี๋ยวลงไปดูก่อนพี่ก่อน โอ้โหนี่ครับ ร่องรอย เบรกลากล้อมาแต่ไกล พี่เขาบอกไม่ได้เบรกลากล้อเบรกมันติด <laughs> เบรกได้เสีย คายออกแล้วบ่
ใช่
โอ้ขิวกรุบเลย ยางหมดเลยครับมาวันเดียวครับ งานน่าจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นี่
เบรกนี้ลูกพี่ พอเซ็ตเหรอ
พ่อกระด้างนี่พ่อให้มันเดียด
เออ
แม่นเด้
บ่แล้วมันติดมาแต่บ้านผมมันขืนมาเลย
บ่ห่วย จะเอามา กระแทกกระแทกข้ามันขึ้น
ลองกันนะปล่อยน้ำมันออกบ่หรอ
เออปล่อยน้ำมันออกมีส่วน
ปล่อยน้ำมันกับบลงในแดน
นี่คันนี้ เบรกติดครับผม พี่น้องสายบุญเรา
มันขึ้นเลยเนี่ย
ฝั่งนี้ตัดไม้แล้ว เดี๋ยวมุดมาเดี๋ยวหัวลายครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ขึ้นแล้วถ้ามันติดมันบอกคือเอาเด้ต้องเคาะกระแทกให้มัน
พ่อนอยู่มองเหยียบกู มองเหยียบมันคนขับเด้อ
ไอพี่คนจะมองเหยียบคนขึ้น
ก้อน
ยกหางคนขับเด้อ
ก้อนขามันขึ้น
ลองจับแน่ได้
เต้นอาหารบ่นี่
นะครับ
เต้นอาหารบ่
สาวที่ว่าครับเต้นบ่ได้ครับเดี๋ยวเสีย
กลับไปยืนเบิ้งก็ได้
ยืนเบิ่งบ่ได้
ยืนเบิ้งก็บ่ได้อีก
ขามันยึกยักยัก
ห่วยห่วย
แต่อยู่บ่อซ้ายแล้ว
มาแล้วทีมงานเสียเพชร
จอดจ่ายรอสะพานนะลูกพี่
ทีมงานเสียเพชรยโสธร
จ่ายสะพานเด้อ สะพานทางออก
สะพานขึ้นห้านหมอลำนี่นะ <laughs> เอา ตุ๊กตาเกือบคอขาด
เนี่ยหมอดได้ยัง
รถขึ้นใหม่ๆอยู่ เอาซื้อใหม่บ่
เอามาแต่น้ำเสียยม
มาแนะนำไผก่อนนะ
เสียยม
ไอ้ยม โอ้คันนี้บ่ เมื่อกี้พี่เขาบอกแม่งเอ้ยเขาว่าพี่เขาบอก
เดี๋ยวไอ้นี่แล้ว
เดี๋ยว
มาดูนี่ให้หน่อยดิ
เฮ้ย
พูดเลยว่า
เบรกที่คายยัง ฮะ
ใครไปเบอร์ถึงแล้วครับ
ก็นี่ไงเบอร์10คายยัง
เอาสร้างไงมาแล้วพี่น้อง สร้างไงมาแล้ว นั่งเบิ้งสร้างไงก่อนบัดนี้
สร้างไงมาแล้วยังไงก็ได้ครับ
ถ่ายน้ำมันลง จ่าอะไรกระบอกตัวนี้ไงมันเด้งน้ำลูกมันล็อก
เด้งมาไก่ก็ ไปเรียบร้อยเลย
พี่เอียวบอกว่าลองดูครับ
ล็อก
มาดูกันครับ โอ้ ลากล้อเลย โอ้ถูมาเลยครับ เนี่ย ติด เหลือเกิน
ลงมากันดิ ยกปืนเลย
ตอนนี้ครับต้องใช้ตัวช่วยครับโทรหาผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านไหนเสีย
ไปถือมูเด้อ
บ้านนี่บ่
ผ้าแพ้วผ้ามาทำเนี่ยไปวัดที่เนี่ย ผ้าแพ้วผ้ามาทำเนี่ยสดเลยเนี่ย
ลงไปโทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา
ก็สรุปครับ ตามช่างครับสรุป เอาขึ้นทางไหนล่ะทีนี้
ไว้แหวนในนี้
เอาไปทำอะไรมา
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไว้แหวนกับตังเหรียญน่ะ เละหมดเลย ไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไม่กี่บาทหรอก
ดี
คือของห่าง
ปิดประตูใหม่
อ๋อลงไปช่วยเขาเมื่อกี้นะ
ไม่
นั่งทับ
ปิดไหมแดง
มันเหมือนของปลอมเลยไหม
อ๋อนั่งทับ
ๆเออมันใส่กับตังเหรียญไง
มันถือกระตังเหรียญดี
พี่ไม่รู้ว่าจ๋าเอาไว้ในนี้ไง ก็ฝากกระเป๋าตังค์ไว้
ไม่วันนั้นลงเล่นน้ำก็จำไม่รู้ว่าจะเอาไว้ไหนกลัวมันหายไง
แล้วพี่ก็ลืมถาม
ก็เลยเอาใส่ไว้ในกระเป๋านี่ไว้
ตีเข้ากลับเลยเนาะตี
ล็อกประตูล็อกกระจก
เข้ากลับเลยเนาะ
กลับเลยไม่
ดีกลับเลยดี
โลดบ่ต้องอยู่ดอกมันสิคำ
ไปด้วยกัน
บ่ไปย่างเบิ้งอันนะฮะจักหน่อยติ
บ่เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
เขาบ่ทันเคยเห็น
โอ้บักแหกมึงเลยเนาะ
บักเฮก
เฮ้ยมึงด่าไผฮะ
สั่งในสั่งแล้ว
เดี๋ยวตลกตลกวันไหนก็
นี่
ไอ้ลูก
พี่เอ๋ว
ไอ้ลูกก็พอลูกเด้อบัดนี้
ถ้าเราไปซอยเมื่อกี้นี่เราจะผ่านเวทีเลยนะ
เอา สิบ่อันมีทางไปอยู่ติ
ขอบครัวบาบอเนาะ แต่ลูกก็บอกได้
บ้า ผ่านเวทีแล้วเราจะไปยังไง
โอ๊ยเขาได้หยังนี่ได้นกได้ปลา
เขา
ได้เป็ดได้ไก่กลับบ้าน
ป้าเข้าไปเล่นเกมไล่หนูป่ะ
นี่แหละเขาได้เป็ดได้ไก่ดิ
นี่แหละเราไปเล่นไหม
สอยดาวได้เป็ดได้ไก่ไหม
แต่ไม่ใช่เขาเล่นหนู
แก้มเอา
อืม หนูนาพาโชค
ซื้อบัตร
หนูผ้าโชกหนูหน้าผ้าโชก
เราก็ซื้อทุกรูเลย
เคาะกระป๋องแป้ง
<laughs> ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วบ่
มันก็สแลนออก
แล้วมันก็จะเข้าตามรูรูก็จะมีเบอร์เบอร์ก็
มันก็วิ่งเข้ารู
มันจะเข้ารูไหน
เบอร์ละ 20 30 40
ก็ดีด้วยล่ะ
ตอนแรกก็งงเนาะว่ามันเห็นจังไง
เออบุญว่าเขาเปิดปีเพชรหยังวะ
อืม
บ่เคยเห็น
บ่เห็นหนูเนาะ เออนี่รถเราอยู่โอ้รถเราอยู่ข้างนอก
ลงยางพวกนี้
ทีมงาน
แล้วมันอยู่ไหนกันหมด
โอ้ เลยอดไม่ได้ดูรถสิบล้อเทเลยครับ
ไหนรถตีอยู่ไหนนี่
ก็หนีออกไปหนีก็เห็นเลย
ข้างวัดนะครับ ประตูวัด
นี่แหละซ้ายมือพี่เหี่ยวนี่แหละ
วันนี้เราเกาะรถกู้ภัยมา
รถกู้ภัยสริง
ขากลับ ขาไปก็กู้ภัยก็เกือบจะได้กู้ภัยผม ล่อสตกรถเลยครับ
เออ
หน่อหัวซักหนึ่งโซโล
ดีแต่หัวบ่ทิ่มลงเนาะ
ดุยถามพี่เหี่ยวเบิ่งเด้อว่าตอนที่เจ้าของรถตกลงไปเขาวางไหน
ดี วางไหน
พี่เหี่ยวพูดว่ายังไง
ดีใจ
กูเกือบได้ผัวใหม่แล้ว
<laughs> อีนี้น่ะ
<laughs> ถามพี่เหี่ยวกับเจ๊จ๋าดูวะ
ห่วยคือวางสันวะ
อู้กูดีเจเบิร์ดวะ <laughs> กูดีเจเบิร์ดเลยว่าจะสิได้ผัวใหม่
ว้ายมันคือวางจังสันเอาเลยเลยแล้วเลยแล้ว
จอด
ฮะ
เอา
จอด
ไปดูหมอลำเลี้ยวขวา
ตรงไหน
เลี้ยวขวา
แล้วซ้าย
เออ ซ้ายทีนี้
ทำไมไม่เอารถเรามาตีนี่
เออ นี่แหละดีแล้ว
ดีแล้วอะไร พรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางอีก
เอาละครับ
ป้าเดี๋ยวนี้คือได้กระติบเขามา
เอา
มาถึงก็ขอเสียงแม่ห้างเลยว่าสันว่า
เขาไม่ให้เราจอดหรอกพี่เหี่ยวโรงเรียนเขาก็แคบๆเด้อ
เออ วัดก็แคบ